Honda ซี หนึ่งสองห้า เปิดตัวมาในราคา แปดหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท พิกัดเครื่องยนต์ก็เป็นเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ทำไมมันถึงมีราคาสูงขนาดนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ CubHouse Corner Sakon Nakhon นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาทำความรู้จักกับรถแม่บ้านที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้นั่นก็คือ ซี หนึ่งสองห้า นะครับ ซึ่งในเรื่องของราคาค่าตัวเนี่ยเขาแพงกว่ารถเวฟหนึ่งสองห้า ที่ ซีซี เท่ากันเนี่ยเกือบเท่าตัวเลย ด้วยเหตุผลที่ว่า C เนี่ยหรือ Super Cub เนี่ยเขาเป็นจุดกำเนิดของ Honda Motor เลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะทราบประวัติของ C อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ทราบเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าย้อนหลังไปให้ฟังนะครับ ในช่วงประมาณ หกสิบ กว่าปีที่แล้วหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ตกต่ำอย่างแรง ประชาชนก็ดิ้นรนหาทางเอาตัวรอดกัน รวมถึงคุณปู่โซอิจิโร่ honda ด้วย ซึ่งตอนนั้นน่ะคุณปู่ก็ต้องทำงาน แล้วก็ภรรยาก็ต้องออกเดินทางไปทำงานอีกที่หนึ่งเช่นกัน ซึ่งพาหนะที่ใช้ในการเดินทางเนี่ยก็คือจักรยาน แต่ทีนี้ด้วยความที่ชอบประดิษฐ์ชอบดัดแปลงของคุณปู่โซอิจิโร่ honda เนี่ยก็เลยได้เอาเครื่องปั่นไฟที่ใช้สำหรับวิทยุทหารมาดัดแปลงใส่รถจักรยานเพื่อให้ภรรยาขี่ไปที่ทำงาน ซึ่งเมื่อเพื่อนบ้านได้เห็นแล้วก็คนในชุมชนได้เห็นเนี่ยก็เลยอยากให้คุณปู่โซอิจิโร่ honda เนี่ยได้ทำรถแบบนี้ให้กับพวกเขาบ้าง ซึ่งตอนนั้นแหละเป็นจุดกำเนิดของการทำมอเตอร์ไซค์ของคุณปู่โซอิจิโร่ honda แต่ทีนี้มันก็ติดปัญหาตรงที่ว่าไอ้ตัวเครื่องปั่นไฟของวิทยุทางทหารที่ว่าเนี่ยมันหมดเพราะว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นก็ไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับทางทหารอีกเลยซึ่งทำให้คุณปู่เนี่ยจำเป็นต้องทำเครื่องยนต์ที่เป็นของตัวเองขึ้นมา ก็เลยได้ชวนคุณปู่ทาเคโอะฟูกิคาวะเพื่อมาก่อตั้งเป็นบริษัท Honda Motor แล้วก็รถรุ่นแรกนะครับที่บริษัท Honda Motor ได้ผลิตขึ้นมา ก็คือ Cub Type F ที่เป็นเครื่องยนต์ ห้าสิบ ซีซี สี่ จังหวะ สี่จุดสาม แรงม้า ไอตัวคำว่าขับเนี่ยมันมาจากคำว่าเด็กน้อยสนุกสนานร่าเริงนะครับ หลังจากนั้นคุณปู่ทั้งสองเองก็ได้ทำโมเดลอื่นๆ อย่าง B Type C Type D Type ซึ่งแต่ละ Type เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวรถที่แตกต่างกันออกไป แต่โดยหลักๆก็จะเป็นถังน้ำมันอยู่ตรงกลาง รวมถึงมีรถสกูตเตอร์คันแรกก็คือ K-Type ที่มีชื่อว่า Juno หน้าตาก็จะคล้ายๆเวสป้า แต่ว่าตัว body เนี่ยของเวสป้าใช้เหล็กใช่ไหม แต่ของ Honda Juno เองเนี่ยจะใช้ไฟเบอร์กลาส ซึ่งก็ไม่ได้รับความนิยมมากมายเท่าไหร่นัก เพราะว่ามันยังไม่ใช่ตัวตนของทาง Honda ไงซึ่ง Honda ก็ยังหาตัวตนตัวเองไม่เจอนะ แต่ว่าระหว่างที่หาตัวตนของตัวเองเนี่ย ทางคุณปู่ทั้งสองก็ได้ส่งรถ Honda ที่เป็นรถแข่งเนี่ยไปแข่งทั่วโลก รวมถึงหนึ่งรายการที่เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มากของบรรดารถสองล้อก็คือ Isle of Man ในประเทศอังกฤษ ซึ่งรถที่ทำให้ Honda โด่งดังก็คือตัว อาร์ ซี หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสองห้า Twin ก็คือเป็นรถแข่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สอง สูบ สี่ จังหวะ หก เกียร์ แล้วก็รอบเครื่องมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบ อาร์ ซี เนี่ยก็ถูกผลิตเพื่อใช้ในการแข่งแล้วก็พัฒนามาจนถึงปัจจุบันเนาะ อย่าง MotoGP เนี่ยก็ใช้ชื่อว่า อาร์ ซี เช่นกัน แต่ทีนี้สิ่งที่ทำให้ Honda ดังเป็นพลุแตกเลยก็คือรถ C ที่ว่านี่แหละที่เพื่อนๆเห็นหน้าตาแบบปัจจุบันนี้นะมันถูกกำเนิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด หนึ่งเก้าห้าแปด ในช่วงที่คุณปู่โซอิจิโร่ honda และคุณปู่ทาเคโอะฟุกิคาวะเนี่ยได้ไปก่อตั้งโรงงานเพื่อเจาะตลาดอเมริกา ทีเนี้ยระหว่างก่อตั้งโรงงานเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมียานพาหนะที่ใช้ส่งคนใช้รับของใช้ส่งอะไรใช้เดินเอกสารต่างๆ คือพูดง่ายๆว่าจำเป็นต้องมีรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะตัวรถมอเตอร์ไซค์เองมันก็จะเป็นแบบมอเตอร์ไซค์ผู้ชายเท่ๆใช่ไหมแต่ทาง Honda เองเนี่ยยังไม่มีรถที่เป็นรถใช้งานเป็นของตัวเอง จนมาในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ก็ได้กำเนิด Honda Super Cub สี่ร้อย ขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้หน้าตาที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะที่เป็นรถแม่บ้านเครื่องวางต่ำถังน้ำมันใต้เบาะวงล้อ สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยจุดกำเนิดจริงๆก็คือไอ้ตัว Super Cub สี่ร้อย นี่แหละนะครับ แต่คำว่า สี่ร้อย เนี่ยไม่ใช่ ร้อย ซีซี นะเป็น ห้าสิบ ซีซี แต่ว่า สี่ร้อย เนี่ยเป็นชื่อของเขาเฉยๆนะครับ ซึ่ง ไอตัว สี่ร้อย เนี่ยดังแบบพลุแตกเลยนะครับ เพราะว่าสามารถขายได้ หนึ่ง ล้านคันภายใน สาม ปีนะฮะ ซึ่งในยุคนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ มันเป็นอะไรที่ฮือฮามากๆ เพราะว่าไอตัว สี่ร้อย เนี่ยมันตอบโจทย์การใช้งานของทุกช่วงวัยทุกอาชีพรวมถึงในหน่วยงานราชการก็เอาตัว สี่ร้อย เนี่ยไปบรรจุด้วยทั้งอเมริกาญี่ปุ่น และนอกจาก สี่ร้อย เองเนี่ยคุณปู่ทั้งสองก็ยังได้เพิ่มลายการผลิตเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันเหมาะสมกับกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ซี ที ที่เราก็เห็นกันอยู่เนาะที่เป็นรถทรงวิบากท่อยกสูงมีที่ใส่ของข้างหลัง ซึ่งทุกวันเนี่ยก็มีการเอามารีเมคใหม่เป็น ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนกัน แล้วก็รถมินิไบค์อย่าง Monkey หรือแด็กหรือชาลีหรือแม้แต่ในยุคต่อมาที่ได้ทำรถที่ใช้ในโรงงานอย่างตัวมอนชาโดยทาง Honda เองเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของใช้งานในชีวิตประจำวันและกิจกรรมต่างๆเป็นหลักก่อนนะครับส่วนในประเทศไทยเนี่ยก็ได้ Honda C เนี่ยมาขายเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เจ็ดสิบ ซี เก้าสิบ นันทิดา ตามช่วงปีพศและโมเดลนะครับจนมาถึงในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ในประเทศไทยก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อใช้คำว่า Dream แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Dream ครุสภา Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ Dream หนึ่งร้อยสิบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ซึ่งผมเองก็เคยครอบครอง ส่วนรถเวฟที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะแตกสายออกมาในช่วงหลังจาก Dream ครุสภานะครับและในปี สองพันสิบเจ็ด คำว่า Super Cub ก็ถูกกลับเอามาใช้อีกครั้งในประเทศไทยก็คือรุ่นไฟเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ก็ได้เปลี่ยนจากตัวไฟเหลี่ยมเป็นไฟกลม ส่วนใน ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เองเนี่ยก็ถูกผลิตประมาณสัก สี่ ปีที่แล้วในช่วงปี สองพันสิบแปด เช่นกัน คือในปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันจะมี Super Cub อยู่ สอง โมเดล คือ Super Cub ที่เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสิบ กับ Super Cub ที่เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ กลุ่มตลาดจะแตกต่างกันชัดเจน อย่างตัว Super Cub หนึ่งร้อยสิบ ก็จะเน้นใช้งานชีวิตประจำวัน แต่ว่า ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยก็จะเจาะไปในกลุ่มตลาดพรีเมียม คือกลุ่มคนที่อาจจะเคยใช้ C มาแล้วในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อน แล้วก็อยากจะซื้อมาเก็บไว้อีกครั้งนึง หรือบางคนอาจจะคิดว่าเป็นรถสะสมก็ได้นะครับ ซึ่งตัวรถ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยจะมีเทคโนโลยีวัสดุที่แตกต่างจาก ซี หนึ่งร้อยสิบ ชัดเจน ซึ่งรายละเอียดของ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปเดินดูนะครับ เริ่มจากทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ในเรื่องของไฟหน้านะฮะ ดีไซน์ไฟหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์เดียวกันกับปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟสูงต่ำเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ถูกดีไซน์ลงมาให้มันต่ำกว่าแฮนด์นะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่เหมือนกันกับตัวปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ ส่วนคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีโลโก้คำว่า Honda แล้วก็ ซี หนึ่งสองห้า ที่เป็นสีแดงนะครับ ในรุ่นสีดำเนี่ยจะโดดเด่นมากในจุดนี้ แล้วก็จะมีคำว่า Super Cub ที่ตัวบังลมนะครับ ในรุ่นสีดำด้านเนี่ยบังลมจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวบังโคลนก็เป็นบังโคลนดีไซน์ให้มันคล้ายกันกับปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ เป็นสีดำด้านนะฮะ ครอบโช้คซ้ายขวาสีดำด้านเช่นกัน ตัวล้อหน้านะครับ เป็นไซส์ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด เป็นล้อแม็กนะครับ แล้วก็ยางเป็นยางแบบ tubeless นะ ก็คือยางแบบไม่มียางใน ส่วนตัวระบบเบรกนะครับ จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวด้านหน้าไซส์ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แล้วก็ตัวปั๊มเบรกจะเป็นปั๊มแบบ Nissin หนึ่งลูกสูบ ในตัวเมืองนอกในบางประเทศเนี่ยระบบเบรกด้านหน้าของ ซี หนึ่งสองห้า จะเป็น เอ บี เอส นะครับ แต่ว่าในประเทศไทยยังเป็นแบบธรรมดานะ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น telescopic แกนโช้คขนาด ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะฮะ ส่วนตัวบังลมนะครับ ดีไซน์สวยมากๆเลยนะ ในตัวสีดำด้านมันก็จะเป็นดำด้านแบบสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีตาโล่นะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะ ในสีดำด้านจะเป็นดำด้านนะครับ ส่วนตัวกุญแจนะครับ ก็จะเป็นแบบกุญแจ smart key นะครับ หรือว่ากุญแจรีโมทนั่นเองนะฮะ ก็คือถือกุญแจมาใกล้ๆ ก็สามารถเปิดล็อกรถล็อกรถได้นะครับ เปิดการทำงานของตัวรถได้นะฮะ แล้วก็ตัวบังลมนะครับ จะมีโลโก้ปีก Honda สีแดงนะครับ ซ้ายขวานะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ แฮนด์ด้านบนนะครับ ประกับทางด้านซ้ายมือก็จะมีไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แตรนะฮะ ปลอกแฮนด์ก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะของ ซี หนึ่งสองห้า เลยนะ มีตุ้มปลายแฮนด์เป็นโลหะสีเงิน ประกับทางด้านขวามือก็จะมีปุ่มสตาร์ทมือนะครับ ปุ่มเดียว ประกับคันเร่งก็จะมีสายดึงเปิดลิ้นผีเสื้อแล้วก็สายดึงปิดด้วย ส่วนตัวเรือนไมล์นะฮะ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อก เขาจะมีเข็มความเร็วนะครับ ที่อยู่ด้านบนเห็นไหม ก็จะบอกความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนไอตัวกลมๆตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ ก็จะบอกสถานะต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็นระยะทางรวมระดับน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็พวก trip A trip B เวลาสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ ดีไซน์สวยมากนะ ในเรื่องของตัวกะโหลกหรือตัว fairing ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนตัวกระเป๋าข้างตรงนี้นะครับ กระเป๋าข้างก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ เพราะว่าไอตัวรถมันเป็นสีดำด้าน แล้วก็ตัวบังโคลนด้านท้ายนะฮะ ก็เป็นดีไซน์คล้ายกันกับปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะฮะ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ ไฟสองป้ายก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ บังโคลนสีดำด้านสวยงามมากนะฮะ ส่วนล้อหลังนะครับ ล้อหลังจะเป็นวงล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ เป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วเนาะ ตัวยางเป็นไซส์ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ ตัวยางจะเป็นแบบ tubeless ก็คือยางที่ไม่มียางในนะฮะ เป็นแบบดรัมเบรกนะครับ แล้วก็สวิงอาร์มเนี่ยเป็นดีไซน์สไตล์ C นะครับ ก็คือเป็นดีไซน์แบบมนๆกลมๆ ตัวพักเท้าเนี่ยติดอยู่กับตัวสวิงอาร์มนะครับ ในรุ่นแรกของ C เนี่ยเขาจะไม่มีพักเท้าหลังมาให้เนาะ ไม่มีเบาะหลังมาให้ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาก็จะเพิ่มพักเท้าหลังแบบนี้มาให้นะฮะ แล้วก็ใส่เบาะหลังมาให้ ส่วนตัวพักเท้าคนขับนะครับ นี่ดีไซน์แบบพรีเมียมมากนะฮะ ก็คือจะมีทั้งอลูมิเนียมแล้วก็ยางที่อยู่ด้านบน แล้วก็ตัวแป้นเกียร์นะครับ ทั้งเข้าเกียร์และถอนเกียร์ก็จะมีแบบเหมือนเป็นปุ่มอลูมิเนียมนะครับ ดีไซน์สวยมากนะ ขาตั้งข้างนะครับ ก็จะเป็นเหล็กหล่อขึ้นรูปนะครับ ไม่ใช่เหล็กเชื่อมนะ ดีไซน์สวยมากนะครับ ขาตั้งข้าง ขาตั้งคู่นะฮะ ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ยกรถได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัวฝาครอบโซ่นะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ ส่วนฝั่งทางด้านขวาของตัวรถนะครับ แป้นเบรกนะครับ แป้นเบรกดีไซน์เหมือนแป้นเกียร์เลยนะครับ ก็คือเป็นอลูมิเนียมแปะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็พักเท้านะครับ ก็จะมียางหุ้มด้านบนและอลูมิเนียมอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนฝาครอบเครื่องทางด้านขวานะครับ จะไม่มีคันสตาร์ทนะฮะ เขาจะปิดรูไว้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของเติมน้ำมันเครื่องหรืออะไรก็ยังเหมือนกันกับรถทั่วไป ท่อไอเสียนะครับ เป็นแบบเมกะโฟน มีฝาครอบกันความร้อนสีดำนะครับ ส่วนตัวเบาะรถในปี สองพันยี่สิบสาม ในรุ่นสีดำด้านจะเป็นสีแดงนะครับ เป็นผ้าสีแดง ความนิ่มก็ใช้ได้เลยนะ ความกว้างก็อยู่ประมาณ สอง คืบ ความยาวนะครับ อยู่ประมาณ สอง คืบเช่นกันนะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม เขาจะใส่เบาะคนซ้อนมาให้ ความกว้างความยาวก็อยู่ประมาณ คืบกว่าๆนะครับ ความกว้างก็คืบนิดๆเช่นกันนะครับ ก็พอนั่งได้นะฮะ พอนั่งได้ ดีไซน์โดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสี่ ซีซี ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร และระยะชักอยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าจุดห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิวตันเมตรที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบ ระบบส่งกำลังเป็นแบบ สี่ เกียร์วน คลัตช์ออโต้ แล้วก็ส่งกำลังจากเครื่องไปที่ล้อด้วยโซ่ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มีความจุ สามจุดเจ็ด ลิตร อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ราวๆ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะฮะ ก็ถังนึงก็วิ่งได้ประมาณเกือบๆ สองร้อย กิโลเมตรได้นะครับ ส่วนในเรื่องของสีนะครับ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเขาจะมีสีทั้งหมดอยู่ สี่ สีนะครับ ก็คือสีดำด้านที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะฮะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีแดงบังลมสีขาว แล้วก็สีเทาบังลมสีขาว แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำเงินบังลมขาวเบาะสีแดง เขาเรียกว่าเป็นสีเหมือนกันกับตัวเริ่มต้นตัว ซี ร้อย ใน หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ แปดหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทเนี่ย ถือว่าแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยถือว่าถูกมากๆนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่องวด หรือ ห้ ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะครับ ก็คือราคาค่าตัวก็แพงก็จริงแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยนี่ถูกมากๆนะครับ ถูกมากๆเลยแหละสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ CubHouse Corner ที่ SakonNakhon นะครับ อยู่ตรงกันข้ามกันกับอำเภอสว่างแดนดินนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปเนาะก็ลองโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดกับทางฝ่ายขายเขาได้นะครับเผื่อสนใจรถรุ่นอื่นของ CubHouse นะครับไม่ว่าจะเป็น Drag หนึ่งสองห้า Monkey หนึ่งสองห้า หรือรถอื่นๆของ Honda ก็ลองโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดกับทางฝ่ายขายเขาได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ